เอ่อแล้วก็ กรรมที่ควรทราบในถัดไปครับ
ถัดไปก็
อันที่สามอันที่สี่
วิบาก
วิบาก
วิบากของกรรม มีสามระดับวิบากในปัจจุบันเวลาถัดมาเวลาถัดมาอีก อยากจะได้วิบากที่ส่งผลทันที ฝั่งเลว ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าอรหันต์ทำผู้เจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์แตกแยกรับรองได้ทันที ถ้าฝั่งดีเป็นอริยะ ก็ทำเลย นะมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง นะ หรือกุศลกรรมบทสิบก็สร้างไป สร้างความเป็นอริยะให้กับตนเอง มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ไม่มี เทพมารพรหมใดๆในโลกใครในโลกจะชักจูงศรัทธาเราออกไปจากพระเจ้าไม่ได้ นะไม่มีเซ เนี่ยมั่นคงไม่หวั่นไหว ตลอดราตรีอันยาวนาน มั่นคงตลอด นี่ก็ได้ละ อริยบุคคลละ ขยับชั้นเป็นอริยบุคคลละเห็นไหม
นี้แสดงว่าที่แบบบางคน ที่ที่เห็นว่าบางคนแบบทำไม่ดีแต่ยังได้ดีอันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีที่เขาทำในตอนเนี้ยมันยังไม่ส่งผลเขาในตอนนี้
ยังไม่ส่งผลถูกต้อง
แต่ที่เขายังได้ดีอยู่เพราะว่ากรรมกรรมมันเก่า ที่เขาสะสมมาอาจจะตอนก่อนนั้นมาส่งผลเขาถึงได้ดีณปัจจุบันนี้ก่อน
ใช่ ถูกต้อง
อ๋อจึงมี
ซึ่งอ่าใช่
อ๋อครับ
อืม
ที่อาจารย์อาจารย์ที่อาจารย์เลยบอกกรรมในสามระดับที่เวลาต่อมาถัดมาถัดมาอ๋อ
ใช่ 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 ซึ่งพระเจ้าก็จะเรียกว่าปุเพวาสตังกตังโหติกัลยาณกัมมังสุโขเวทนิยัง ในการก่อน เขาได้กระทำกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนา ดังนั้นสิ่งที่เขาทำปัจจุบันเนี่ยเรา ยังมองไม่ได้หรอก เพราะในปัจจุบันเขาอาจจะไม่ได้ทำกรรมที่ส่งผลในทิฏฐธรรมเขาก็เลยยังได้สุขเวทนา อันเกิดจากเหตุปัจจัยเก่าของเขาในการก่อน นะ หรือในการภายหลังหรือในการแห่งมรณะอย่างนี้ นั้นมันก็จะมีตัวแปรเข้าไปอีก นะ
อย่างนี้ที่ผ่านมาที่แบบมีที่แบบ ทางผู้ใหญ่ทาง สอนอย่างนี้ก็คือว่าแบบทำดีได้ดีอันนี้ก็ไม่จริง ใช่ไหมครับก็คือต้องบอกว่าทำแบบคือทำดีได้ดี ทำไม่ดีได้ไม่ดีนี้ก็คือไม่จริงก็คือแบบคือเหมือนเขาต้องเขาต้องบอกอย่างนี้เขาก็อย่างนี้เขาต้องบอกผมว่าคือทำดีได้ผลดีทำไม่ดีได้ผลไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โอ้โห ยังจะอ่านมาแล้ว นี่ไม่เคยอ่านหนังสือเรื่องกรรมใช่ไหม
ไม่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 รู้จักครับ
ไม่เคย ไม่เคยบวชก็ไม่รู้พุทธวจนะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาจากไนท์คลับเมื่อเช้าตีสี่
โยมคนเคยบวชแล้วเขาศึกษาพุทธวจนะไหมโยมวิเคราะห์หน่อยเออ คำพูดแบบนี้มันพุทธวจนะใช่ป่ะ เออคนต้องมีเหตุปัจจัย อาตมาเนี่ยรอเขาพูดอยู่ว่าเขาจะพูดอะไร ใช่ไหม แล้วเขาพูดอย่างเงี้ยมันตรงพระสูตรน่ะ นี่เป็นความน่าอัศจรรย์
คือไอ
อ่าเพราะพระเจ้าบอกเนี่ย ถ้าใครคิดว่า นะทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นเนี่ยผิด นะอ่า แล้วแล้วก็รู้ด้วยนะ ตอบมานะเพราะพระเจ้าบอกว่าต้องพูดว่าทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้นถึงจะถูกนี่ไง ใช่ไหม เออทำดีได้ดีเออเอ๊ะมันน่าจะถูกใช่ไหมคนทั่วๆไปก็พูดอย่างนี้อยากจะดูซิเขาจะพูดอะไรต่อ อ่า ต้องรับผลของกรรมดีนั่นนะถูกเป๊ะเลยโอ้โหยังกับอ่านพุทธวจนะมาแล้วไง ใช่ไหม
อย่างนี้อย่างนี้ที่ที่ผมคิดก็ถูกใช่ไหมครับ
ถูกนะ
คือได้ผลดี
อยากบอกว่านายเท่มาก โอ้โห นะ นี่เขากรี๊ดกันทั้งศาลาเลยนะเนี่ย
แล้ว
เออ เออ นะ เฮ้ยคำพวกนี้ไม่น่าจะคิดออกนะ คำพวกนี้มันเป็นคำที่แยบคายไม่น่าจะคิดออกหรอก อืม อืม เออคนที่ไม่เคยอ่านมาไม่ได้ คุณจะมาอย่างนี้นี่เนี่ยบทแห่งธรรมเนี่ยระลึกได้เนี่ย ต้องมีความคล่องแคล่วมาก่อนนะ ต้องเคยมาก่อนนะมีเหตุปัจจัยมาก่อนเนี่ย โหอาตมารอมากเลยนะเมื่อกี้รอมากเลยจะพูดอะไรเนี่ย เลยไม่ขัดไงไม่ขัดดูที่มันจะพูดอะไรเออนะ ปล่อยมันพูดไป นะ โอ้โห พอพูดมาอย่างนี้พวกเราพวกเราที่รู้พระสูตรเนี่ยบอกใช่เลยใช่ไหม
พอพอ
อ่าเนี่ย
ก็ผม
อืม
ก็อาจารย์บอกว่าไอ้มันสามระดับไหมครับผมก็เลยลองนึกนึกลองคิดคิดดู
อืม อืมเนี่ยใคร
พอถ้าเกิดถ้าถ้าสามระดับ
ใครคนทำเก่งนะเนี่ย
ถ้า
การสดสดในปัจจุบันเลยนะเนี่ย
ถ้า พอถ้าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าถ้าถ้าบอกว่าทำดีถ้าทำทำดีได้ดี อาจารย์ก็ต้องบอกว่าไอ้กรรมก็ต้องไม่มีสามระดับ
อืม
ก็ต้องมีแค่ระดับเดียว
อืม
ใช่ไหมครับ
โอ้โหวิเคราะห์ขาดจริงเลย ใช่ไหม เออก็คือทำปุ๊บได้ปั๊บ
ใช่
ทันทีเลยใช่ไหมมันไม่ต้องมีระดับใช่ไหม
ครับอันนั้นก็จะทำ อันนั้นก็ต้องก็คือทำดีได้ดีเลยก็คืองั้นก็ต้องมีระดับเดียวก็ต้องไม่มีสามระดับ
อืม อ่า นั่นคือผลของมันซึ่งเมื่อทำแล้วจะส่งผลระดับใด นี่โอ้โหวิเคราะห์ขาดว่ะ โอ้โห เนอะ
พระอาจารย์ขาดคนวิเคราะห์ไหมครับ ขาดสมณะที่จะวิเคราะห์ด้วยนะครับ
โอ้โห เออ
อ่า
เอามีอะไรถามอีกถามอีกถามอีก
แล้วก็ไอ ไอไอกรรมที่ควรทราบต่อไปข้อ
ข้อต่อไปใช่ไหมความดับแห่งกรรม
สี่ ความดับ
ความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ อืม นะ ดังนั้นผัสสะดับกรรมดับผัสสะเกิดกรรมเกิด นะเพราะวิญญาณไปเมล็ดพืชไปตั้งตรงผืนนาไง พอไปตั้งปุ๊บก็คือผัสสะหรือสัมผัสไง เห็นไหมพอสัมผัสเกิดปุ๊บก็คือกรรมเกิดเพราะวิญญาณเนี่ยแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้ง มันรู้แจ้งสิ่งที่มันไปตั้งนั่นเอง ว่าเป็นรูปหรือเป็นนาม ดีหรือเลว ใช่ไหมอ่า แล้วมันก็จะผูกกับอารมณ์นั้นไป ถ้ามันไปผูกกับอารมณ์เลวอนุสัยเกิดถ้ามันไปผูกกับอารมณ์ดีอุปนิสัยเกิด ผู้เจ้าก็จะแยกไว้ นิสัยนั่นเองความคุ้นเคยความเคยชิน ก็เกิดขึ้นกับคนคนนั้น นะใช่ไหม เนี่ย ดังนั้นผู้เจ้าก็ให้ทิ้งนิสัยฝั่งเลวไง มาสร้างนิสัยฝั่งดี ทีนี้ไอ้นิสัยฝั่งเลวเนี่ยมันเกิดกันเพราะมันเป็นปุถุชนกันมา มันไม่ต้องฝึกไง เรื่องเห็นแก่ตัวเรื่องความเลวเนี่ย ไม่ต้องฝึกอะเป็นหมดเลย นะ แต่ฝั่งดีเนี่ยเกิดยาก ต้องได้สดับต้องมีการฝึกฝนต้องมีการใคร่ครวญ แล้วก็ฝึกฝน ดังนั้น กุศลที่แท้จริงเนี่ยพุทธเจ้าจึงบอกสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เนี่ย ถูกสอนโดย อานาปานสติคือรู้ลมหายใจ ดังนั้นถ้าเราต้องการสร้างกุศลาสีความเป็นกองกุศลที่แท้จริงพุทธเจ้าก็ก็อยู่กับลมหายใจไป เรายิ่งอยู่กับลมหายใจนานมันก็เบียดพื้นที่อกุศลออกไปใช่ไหม นั่นแหละแค่นั้นเองง่ายๆเราก็อยู่กับกองกุศลเรื่อยๆลมหายใจเรื่อยๆพื้นที่อกุศลก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง ทุกครั้งทุกขณะที่เราอยู่กับกองกุศลเราก็ติดนิสัยใช่ไหม แต่เรากำลังติดนิสัยฝั่งดี อุปนิสัยก็เกิดเห็นนะ เมื่อนิสัยฝั่งดีสร้างมากขึ้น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  เบียดอกุศลน้อยลงน้อยลงน้อยลง อกุศลก็น้อยลงไป เมื่อน้อยลงไป เท่าปลายขนทรายไปสัมผัส ไม่มีอกุศลเลยเท่าปลายขนทรายไปสัมผัส ผู้เจ้าจะพยากรณ์คนคนนี้ว่าจะปรินิพพานในปัจจุบัน นะคนที่มีความเพียรแก่กล้าเร่งความเพียรถึงขนาดไม่ให้มีอกุศลเนี่ยไปสัมผัสแม้เท่าปลายขนทรายเนี่ย กำลังขนาดนี้คุณปรินิพพานแน่ในปัจจุบัน นี่ไง ท่านประเมินกำลังของคนคนนี้ได้เลย นี่ เห็นนะ หลักการไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ นั้นถ้าอยากปรินิพพานเนี่ยไม่ซับซ้อนละ อืมเห็นไหม
แล้วก็ข้อสุดท้าย
อืม
ที่ที่ควรทราบ
ข้อสุดท้ายข้อที่หกก็คือ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม พระองค์ก็บอกว่า อริยะอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา นะอริยะแปลว่าประเสริฐอัตถังคือแปด คิกมรรคคือหนทาง หนทางแปดทางอันประเสริฐนี้นั่นเอง คือกรรมะคือกรรมนิโรธแปลว่าดับ คามินีปฏิปทา แปลว่าปฏิปทาดับกรรมตรงๆมรรคแปด ยังไม่ต้องจำก็ได้ มรรคแปดเนี่ยพูดย่อเหลือสามคือศีลสมาธิปัญญา พูดย่อเหลือสองก็คือสมถะวิปัสสนาคงพอเคยได้ยินบ้าง ย่อเหลือหนึ่งได้เลยคืออานาปานสติ อานาปานสติเนี่ยอันบุคคลเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามิผล อานาปาอย่างเดียวไปได้ถึงอรหันต์เลยคือหลุดพ้นได้เลย อกุศลทั้งหลายเนี่ยต้านทานอานาปาไม่ได้ อกุศลทั้งหลายเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไป ตามควรแก่ฐานะ ดังนั้นอกุศลทั้งหลายเนี่ยจะถูกระงับไปด้วยอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าไว้ ฝึกรู้ลมหายใจ เดินก็รู้ได้ ยืนก็รู้ได้ นั่งก็รู้ได้ นอนก็รู้ลมหายใจได้ แต่งกายชุดใดก็ได้ สถานที่ใดก็ได้ นะ ได้ตลอดเวลา ลมหายใจมีอยู่กับตัวอุปกรณ์มีอยู่กับตัวในการหลุดพ้น แค่เอาใจที่มันเคยฟุ้งซ่านเนี่ยไปในอารมณ์ต่าง